คิดดี พูดดี ทำดี เป็นศรีเป็นพรสูงสุด ไม่มีพรเทพพรมนุษย์ เปรียบประดุจความดีที่เราทำ <coughs> ขอ นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอความ เจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่ญาติโยม <coughs> สาธุชนทั้งหลาย ที่กำลัง รับฟัง รายการธรรมะรับอรุณ ในวันนี้จะนำหัวข้อเรื่อง ความดีคนดีทำง่าย มาบรรยายให้ทุกท่านได้รับฟัง เพื่อเป็นข้อคิด เป็นแนวทาง ที่จะนำไปประพฤตินำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเรา คนเราทุกวันนี้นะท่านทั้งหลายนะก็คิดมากทุกคนนะ คิดมากฟุ้งซ่าน แต่ก็ทะเลาะเบาะแว้งกันมาก โกรธกันมากนะอิจฉากันมาก มีแต่มากขึ้นทุกวันนะ เพราะใครๆก็ ไม่อยากจะมีน้อยนะ ไม่อยากจะมีน้อยกว่าคนอื่น เห็นคนอื่นมีเยอะนะมันเกิดความอิจฉาริษยากัน อยากจะรวยนะก็อยาก จะรวยมากๆนะ อยากจะสวยก็ให้สวยเกินคนนั้นเกินคนนี้ไป เพราะคน อยากได้มากก็ไปแข่งขันกัน ไปแย่งกัน เมื่อเป็นอย่างนี้นะก็ เจอคนที่ร้ายๆทั้งนั้นท่านทั้งหลายนะ คนที่อยาก จะได้มากๆนะ ก็พอกับเราก็เลยคิดมาก กลัวจะไม่ได้สมใจ เพราะทุกคนต่างก็ แย่งแข่งดีกัน เพราะใครๆก็อยากจะได้อะไรมากๆนะ เราก็ต้องไป ทำใจเผื่อ เอาไว้นะ หรือต้อง ทำกำลังใจเผื่อเรามีบุญ จะไปได้ในสิ่งนั้นสิ่งนี้นะมันก็ได้ทั้งดีและไม่ดีท่านทั้งหลายนะ ที่เราจะต้องทำใจเผื่อไว้นะเมื่อไปเจอสิ่งนี้ ที่เราก็จะทำไปทำไป แล้วพลังใจที่ จะเจอสิ่งที่ดีงาม เมื่อเจอสิ่งที่ไม่ดีงามเราก็วางใจได้นะ เราเตรียมใจไว้พร้อมแล้วนะ คนไหนยังไม่พร้อมก็ต้องสะสมสร้าง บารมี ทำวันเดียวไม่ได้นะท่านทั้งหลายนะ เปรียบเหมือนกับกินข้าวคำเดียวก็ไม่พออิ่ม ต้องกินหลายๆคำ ทำบุญก็เหมือนกันนะ ทำวันเดียวก็ไม่ได้อิ่มใจหรอก ต้องพยายามนะ ทำความดีมากๆ ทำหลายๆวัน จนอิ่มใจแล้วจึงใช้ได้ ท่านบอกว่าความดีนี้คนดีทำได้ง่าย การไหว้การกราบ การทำบุญใส่บาตรต่างๆเนี่ยคนดีทำง่าย แต่คนไม่ดีทำยากนะ ทำไม่ได้ กลัว กระวนกระวาย ไม่กล้านะ เหมือนกับไปเลยเข้าวัดแล้วมันร้อน ใกล้พระมันร้อน ทำความดีมันร้อนนะ แต่ความไม่ดีเนี่ยคนดีทำยากท่านทั้งหลายนะ ความดีคนชั่วก็ทำยากเหมือนกัน ความชั่วคนดีก็ทำยากนะ แต่ถ้าความดีนะคนดีก็ทำได้ง่าย ทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ ฉะนั้นธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลา ขอให้นำไปใช้ก็แล้วกัน จะได้เกิดประโยชน์ในชีวิตของเราอย่างมากนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านทรงรู้ว่าเราหนีความจริงไม่พ้นนะ ใครเก่งอย่างไรก็หนีไม่พ้นท่านทั้งหลายนะ คุณงามความดีนี่แหละจะติดตามตัวเราไป เราหนีตายไม่พ้นนะ ไม่ต้องไปประกาศตัวฉันว่าไม่ต้องทำอะไร ต้องสร้างบารมีท่านทั้งหลายต้องสร้างบารมี ต้องสวดมนต์ ต้องภาวนา ต้องเจริญสติให้มาก ทำปัญญาให้มาก ทำสมาธิให้มาก เวลามีทุกข์ ก็จะได้มีกำลังใจกำจัดความทุกข์นั้นได้ เอาชนะความทุกข์นั้นได้ด้วยความดีนะ บางทีบางครั้งนะท่านทั้งหลายก็ จะเรียกว่าทำบุญแล้วมันหนัก ทำความดีแล้วมันหนักนะ นั่งขยับไปขยับมา บุญนี้เอายากจัง ความดีนี่ทำยากจริงๆ ทำแล้วบางทีก็ท้อนะ ไม่เห็นผล ทำยากเนี่ย กว่าจะได้บุญเต็มที่ กว่าจะได้ดีเต็ม เม็ดเต็มหน่วยเนี่ย ก็นั่งแทบตาย ทำแทบเรียกว่า หมดลมหายใจนะ ไม่เหมือนกับทำบาปนั่นทั้งหลายนะ ไม่เหมือนกับทำบาปเลย นี่ถ้าให้ไป เข้าผับเข้าบาร์สนุกสนานสักชั่วโมงเนี่ย หรือไปนั่ง นับตัวเลขเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงบางทีก็ข้ามวันข้ามคืนก็ยังนั่งได้ท่านทั้งหลายนะ ไม่บอกก็ไม่เลิกนะ เวลาน้อยนะ อยากจะ นั่งอยากจะทำต่อไปแต่ให้ทำความดีทำไม่ได้มันยาก ให้ไปนั่งสมาธิไปเจริญภาวนาเข้าวัดนะนั่งสมาธินี่ก็ยากนะ ไม่มีเวลา แต่อย่างอื่นนะก็ข้ามวันข้ามคืนได้นะ แต่ถ้าให้นั่งเฉยๆนี่โอ้ยมันทรมานนะ สักสิบห้านาทีนี่ก็แทบตายท่านทั้งหลายนะ เป็นเรื่องที่ยากยิ่งนะ ฉะนั้นการทำความดีแล้วว่าคนที่ ไม่ปรารถนาที่จะทำความดีก็ทำยากนะ มันหนักทำไม่ได้นะ เราทำไปก็แทบตายแทบกระอักเลือดนะ ถ้าจะบอกว่าสวรรค์ไปยากตรงนี้เองท่านทั้งหลายเนี่ย จะกว่าจะขึ้นสวรรค์ได้เนี่ยก็ยากมีคำท่านกล่าวไว้คำหนึ่งว่าทางเตียนเวียนไปนรกนะทางรกวกขึ้นสวรรค์เนี่ย ส่วนมากเราก็จะไปทางที่มันโล่งๆเตียนๆนั่นแหละนะเดินเดินสะดวกเดินสบายเนี่ย แต่ทางที่รกๆไปลำบากแล้วก็ไม่ค่อยไปฉันใดก็ฉันนั้นท่านทั้งหลายการทำความดีก็เหมือนกัน ทำแล้วนะเรามีจิตใจที่สบายถึงแม้จะยากก็ตามลำบากก็ตามแต่เราก็ต้องทำนะ เพื่อที่จะให้เรานั้นไปสู่สัมปรายภพที่ดีขึ้นมีความสุขในภายภาคนี้ด้วย แล้วก็อนาคตในภายภาคหน้านะก็จะไปสู่สถานที่ดีๆอย่างที่ได้กล่าวไว้สวรรค์นะไปยากตรงนี้เอง นรกไปง่ายท่านทั้งหลายนะ ทำใจให้ดีนะก็ทำยากด้วยนะ ทำให้เป็นสมาธิยิ่งทำยาก ทำใจไม่ดีนะทำแป๊บเดียวทำง่ายนะจะโกรธ จะโมโหเนี่ยก็แป๊บเดียวนะ ให้นั่งสงบสงบนี่เราทำไม่ได้นะทำความดีทำยากนะคนไม่ดีนะ คนไม่พึงปรารถนาที่จะทำความดีทำยากนะ ให้นั่งสงบนี่ก็นั่งได้ตลอดนะ นั่งขยุกขยิกนี่ก็นั่งได้ ฝึกดีถ้านั่งไหนฝึกดีมันจะไม่ยากทำได้ทำได้ง่ายด้วย นั่งแป๊บเดียวก็เป็นสมาธิสบายใจสบายกายสบายใจโล่ง โปร่งสบาย กว่าจะได้สักครั้งเนี่ยเราต้องมาฝึกทุกอย่างนะทั้งหลายทุกอย่าง กิจการงานทุกอย่างต้องฝึก แม้แต่ สิ่งต่างๆการงานก็ดีนักกีฬาก็ตามต้องฝึกฝึกฝนนะกว่าจะได้ ลงสนามนะกว่าจะได้ขึ้นเวทีเนี่ยต้องฝึกอย่างหนัก การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันต้องฝึกให้เต็มที่ ฝึกให้หนักนะ ของเราก็ต้องอดทนนะ อุบายที่ดีก็คือ ว่าทำอย่างไรเราจะ ปฏิบัติได้นานๆจะได้เห็นความสงบ ให้เป็นกำไรของชีวิตของเรา ฉะนั้นท่านทั้งหลายธรรมะของคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเนี่ย ก็คุ้มครองตัวเราอยู่ตลอดเวลา ขอให้เรานำไปใช้ นำไปปฏิบัติก็แล้วกัน อากาลิโกท่านทั้งหลายเป็นธรรมที่ไม่จำกัดกาล ปฏิบัติตอนไหนได้ตอนนั้น ไม่จำกัดกาลเวลา ฉะนั้นจึงจึงชวนกันมาดู แล้วก็มาน้อมนำไปปฏิบัติ ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ใช้ได้ทุกทุกยุคทุกสมัยนะ ไม่ล้าสมัย ฉะนั้นก็ให้เราปฏิบัติกัน ได้เกิดประโยชน์กับชีวิตของเราอย่างมากนะ เช่นก็ให้ระลึกคำว่าพุทโธพุทโธอย่างนี้เป็นต้น เมื่อก่อนเราก็ระลึกกันไม่ได้นะ ต่อมาเราก็ระลึกได้ พอระลึกได้ใจก็มาอยู่กับพุทโธพุทโธ ความดีก็เกิดขึ้นตั้งแต่ไร ใครจะว่าอย่างไรก็มีสติ ใจไม่ค่อยเร่าร้อนเหมือนแต่ก่อน พอระลึกถึงแต่พุทโธพุทโธไว้มาก ก็เลยไม่วุ่นวาย เราเห็นได้ว่านี่แหละคือบุญ นี่แหละคือคุณงามความดี ความดีคนดีทำง่ายท่านทั้งหลายเลย นี่แหละคือบุญกุศล บุญบารมีของเรา ระลึกเมื่อไหร่ก็ได้บุญเมื่อนั้น เป็นความดีตอนนั้นท่านทั้งหลายเลย ความดีเกิดขึ้นทุกขณะ บุญเกิดขึ้นทุกขณะ กุศลเกิดขึ้น ตลอดเวลาที่เราระลึกนึกถึงพุทโธพุทโธ เมื่อก่อนเราไม่ได้นึก มัวแต่คิดเรื่องทางโลก คิดเรื่องบ้าน คิดเรื่องการ คิดเรื่องงาน คิดเรื่องหลายๆอย่างท่านทั้งหลายเนี่ย ที่เป็นทางโลกนะ คิดแต่เรื่องไม่ดีนี่ พอมาระลึกนึกถึงพุทโธพุทโธแล้วใจก็สบายนี่ ปล่อยปละละวางได้ ก็เห็นกุศลในตัวเรา เห็นคุณงามความดีในตัวเรา เห็นความดีในจิตใจของเรา เป็นเรื่องที่ต้องระลึกอยู่เรื่อยๆ ภาวนาอยู่บ่อยๆ เพราะเห็นว่ามันช่วยให้ใจของเราดีขึ้นได้ การเรียนธรรมะก็เหมือนกัน คือเรียนรู้เรื่องจิตของเราเอง เรียนจิตหลายดวงนะที่คิดโน่นคิดนี่นะ คิดมากมายท่านทั้งหลายนะ แปรเปลี่ยนไปทุกขณะทุกขณะ จิตเกิดดับเกิดดับ คิดเรื่องนี้คิดเรื่องนั้นคิดไปนู่นคิดไปนี่ท่านทั้งหลายนะ ไม่อยู่นิ่งเนี่ย เกิดทุกขณะทุกเวลาทุกโอกาส ไม่อยู่นิ่ง นี่คือจิตของคน จิตของเราเนี่ย คิดไปมากนะ เมื่อเราเรียนรู้มากเข้าก็จะคิดน้อยลงนะ ประพฤติปฏิบัติธรรมไป ทำคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศลไป ปฏิบัติธรรมมากๆเนี่ย เราก็จะคิดน้อยลง คิดเข้ามาใกล้ตัวเราว่า ร่างกาย เนี่ยที่ประกอบด้วยขันธ์ห้าเนี่ย ดินน้ำลมไฟธาตุสีเนี่ย ไม่นานนะก็แตกสลายไป คิดน้อยลงนั่นทั้งหลายเนี่ย แล้วก็เมื่อคิดน้อยลงแล้วเนี่ยก็เร่งสร้าง สร้างคุณงามความดี สิ่งใดที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง สิ่งใดที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ลงมือทำลงมือปฏิบัติ เนี่ยก็เห็นแล้วก็เล็งเห็น ผลของคุณงามความดีได้กระทำ ในชีวิตประจำในชีวิตปัจจุบันก็จะมีความสุขมีความเจริญ แล้วก็นำไปในสู่สัมปรายภพก็มี เรียกว่าเป็นที่ จะทำให้เราเนี่ยไป สู่สุคตินะ นี่แหละเราเรียนธรรมะแล้วก็จะจิตของเราก็จะคิดน้อยลง คิดเข้ามาสู่ตัวเรามากขึ้น จนเหลือจิตดวงเดียว พอจับจิตดวงเดียวได้เราก็เริ่มรู้นะ รู้จิตของเรา ธรรมะก็คือเรียนเรื่องจิตหลายร้อยดวงพันดวงท่านทั้งหลายเนี่ย ที่มีอยู่ในตัวเรานี่แหละ เราเรียนรู้มากขึ้นมากขึ้น วันหนึ่งนี้นับได้ไม่ถ้วนเลยนะ นั่งดูเถอะท่านทั้งหลายนะ นั่งแป๊บเดียวเดี๋ยวเราคิดไปทั่วนะ คิดโน่นคิดนี่ปรุงโน่นปรุงแต่งนี่นะ ขยับกายหน่อยจิตมันก็ปรุงแต่งทันทีนะ กระพริบตาหน่อยจิตก็ปรุงแต่งทันที เคลื่อนไหวอะไรนิดหน่อยก็ปรุงแต่งทันทีท่านทั้งหลายเนี่ย ถ้าเรานะไม่มีสติ ก็จะเป็นของเรียกว่าคิดไปเรื่อยเปื่อยมองไปเรื่อยเปื่อย เห็นแล้วก็คิดไป ปรุงแต่งไปเรื่อยๆนะ แต่พอเราสำรวมมากขึ้นมีสติมากขึ้นอิริยาบถละเอียดมากขึ้นเนี่ย ก็มามองเห็นตัวของเราเองมากขึ้น เราก็จะเห็นจิตดวงนี้มากขึ้นพอเห็นมากๆเนี่ย มันก็จะดับไป ดับแล้วเนี่ยก็หายไป หนักๆเข้านะมันก็วนเข้ามา อยู่ที่เดิม คือจิตดวงเดียวนั่นแหละท่านทั้งหลายเนี่ย มาเหลือเพียงเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ เหลือดวงเดียว เกิดแล้วก็เฉยเกิดแล้วก็เฉยไปแล้วเราเรารู้ตามรู้สภาวะจิตของเราแล้วเนี่ย จิตของเราก็จะสว่าง จิตของเราก็จะว่าง เรียนเรื่องจิตเนี่ยก็คือเรียนอย่างนี้ท่านทั้งหลายเนี่ย ฉะนั้นคนเราที่จะใจดีไม่โกรธเนี่ย มาพยาบาทใครเลยก็หายากหายากยิ่ง ขนาดทำใจแล้วเนี่ย ยังเอาดีไม่ค่อยได้เลย เพราะใจนี้มันคอยส่ง ไปอยู่กับคนโน้นคนนี้นะ ส่งจิตออกไปนอกตัวเราไปผูกมัดไปผูกพันกับคนโน้นไปผูกมัดผูกพันกับสิ่งนี้นะ ไม่พอใจคนโน้นคนนี้อยู่ตลอดทั้งวันนะ นี่แหละท่านทั้งหลายนะธรรมะ รับอรุณวันนี้นะก็ขออนุโมทนาทุกท่านที่เข้ามารับฟัง